ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มหัวใจนะครับ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง 4 ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ KM Social เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok นะครับ เพิ่มหัวใจนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ เพิ่มหัวใจราคาถูกนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาลองเป็นเพิ่มหัวใจธรรมดานะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกที่เลือกอยู่นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าเลือกรูปที่ต้องการจะเพิ่มหัวใจนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้ที่เลือกไว้อยู่แล้วนะครับ ก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนนะครับตอนนี้ยอดหัวใจก็มีอยู่ 48 คนนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาวางตรงนี้นะครับ จำนวนนะครับขั้นต่ำนะครับ 10 หัวใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก 100 หัวใจให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง 1 บาทด้วยซ้ำนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหาอะไรนะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำเลขนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าคลิกด้านล่างตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ พอเข้ามาหน้านี้ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงกำลังดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 3 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับเหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีโบนัสให้ด้วยนะครับ โบนัส 5% นะครับ เมื่อเติม 500 ขึ้นไปนะครับนี่นะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้กันได้เลยนะครับนี่นะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ได้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น 5% กันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาเข้าไปได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากติดต่อแอดมินผ่านทางไลน์นะครับ คลิกที่ไลน์แล้วก็สแกน QR Code ผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ แต่ผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าทยอยขึ้นยังนะครับ ก็ refresh หนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ ก็ตอนแรกมีอยู่ประมาณ 40 กว่าคน ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 150 กว่าคนนะครับ ก็ ขึ้นไวมากๆ และราคายังไม่ถึง 1 บาทด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนดู เพิ่มหัวใจ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ